มเทวีปฐมกษัตริย์เรียงล้านนา ไวยสา บารมีวัดป่าพระนางเจ้าจามเทวีสถิตศรีสุธรรมา
เพื่อให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำหรับบุคคล ชุมชน องค์กรทุกภาคส่วนในจังหวัดลำปาง ที่ตระหนักเห็นคุณค่าและความสำคัญของความเป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีอายุยาวนานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปี จัดกิจกรรมกระบวนการแปลคุณค่านี้เป็นเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์ ที่เอื้อต่อการดำรงอยู่กำหนดประเด็นยุทธศาสตร์ ที่จะเป็นทิศทางในการขับเคลื่อนดำเนินการในสาม
ในดินแดนล้านนาเป็นเก้าเป็นประธาน ที่จะร่วมกันกระทำความดี คือท่านได้ลงมาเป็นสักขีพยาน เพื่อให้เราทั้งหลายได้พร้อมกัน ในการ
ชาติจังหวัดลำปาง ก็ได้สักการะนะเจ้าส่วนของพระนางจามเทวีและพระเจ้าอนันตยศนะเจ้า และตอนนี้ ท่านก็จะได้ เข้ามาสู่ช่วงของการกล่าวเปิดงานนะเจ้าข่วงหลวงเวียงละกอนครั้งที่หนึ่งของเฮา นะเจ้าซึ่งก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์ตามที่ท่านพลเอกสนุสิทธิบุคคำนะเจ้าได้กล่าวรายงาน
การจัดงานในครั้งนี้จะได้ย้อนคือ พี่น้องชาวลำปางรวมถึง นักท่องเที่ยว นะครับต่างๆที่จะหลั่งไหลมาบ้านเมืองของเราเนี่ยได้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์รากเหง้าของขนบธรรมเนียมประเพณีของ จังหวัดลำปางของเราเขายิ่งใหญ่ขนาด นะครับขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมโบราณสถานโบราณวัตถุต่างๆของเขายัง มีความ สวยสดงดงามแล้วก็ยั่งยืนมีการ ต่อยอดมาจนถึงปัจจุบัน
เก็บความประทับใจนะเจ้าบรรยากาศตั้งหลังหม้อขนาดนะเจ้าเนาะ
ผมเป็นภาพแห่ง ที่รักนครลำปางนะครับเป็นภาพแห่งสัญญาณที่จะได้บอกกล่าวคือคนลำปางว่า ต่อจากที่ไปท่านทั้งหลายที่มาร่วมบันทึกภาพกันอยู่ณลานข่วงหลวงแห่งนี้ จะเป็นผู้ที่ รักษา กำหนดนโยบายแล้วก็ร่วมทางเครือข่ายต่างๆจิตสาธารณะทุกผู้ทุกคนในนครลำปางมาร่วมกัน สร้างสรรค์จัดการ ก็ต่อยอดขับเคลื่อนวิถีชีวิตแห่งความสุขไปพร้อมๆกันนะครับ
ต้องขอบคุณในส่วนของผู้
นาต่อยอดองค์ความรู้นี่เพื่อความสุขของหมู่เฮานะครับนอกจากนั้นวัตถุประสงค์หลักใหญ่ใจความสำคัญก็คือเชิญชวนทุกท่านมาไหว้สา
กำลังจะเคลื่อนขึ้นมา เป็นรูปพระนางจามเทวีปางบวชนะครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นบุคคลและองค์กรจำนวนมากซึ่งจะรายงาน
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนันต์ แสงนะเจ้าดร
ใบตองก็ลำบากตัวเจ้าในการม้วนกันอย่างเจ้า
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะ
ใหญ่อย่างนั้นเอา สิบบาท